สวัสดีครับ มาอีกครั้ง เปิดกล่อง เอ้ย ไม่ใช่ดิ เปิดอะไรวะ
แพ็ค
เปิดแพ็คบนโลก WC นะครับ
แต่เปิดกล่องมาเถอะไอ้สัส
ก็เปิดแพ็คก่อนไง
เออช่างมัน
ช่างมัน WC ครั้งนี้เราจัดไปชุดหนึ่ง ครั้งนี้ขอ2 Double Q
มึงก็จำกัดได้แค่นี้3 ครั้ง
เฮ้ย
ดูดิ
อ๋อถูกกำจัด ถูกกำจัด เฮ้ย อะไรดีวะ เก็บไว้ก่อนดีกว่านะ
เก็บไว้เก็บไว้
มาครับ ขึ้นเขียง เงิน8 ม่วง 12
4 4 2 8
ผิด โลคาร์ด
ดีพี
14 นี่14เลยเหรอวะ ผิดละ
นี่
1
สีทองไม่ใช่8อัน
2 3
สีทองเยอะ
3แล้ว13แล้ว 4อันนี้เท่าไหร่วะ
14เงินได้ 12
เฮ้ย 12 12 <coughs> เรามาเจ๊งด้วยกันนะครับ ขอโด้เหอะ
หน้ามึงเจ๊งคนเดียว
ขอโด้เหอะ อันนี้อะไรวะ
8มึงซื้อมา10
ไม่เอาอ่ะ มันลก
ไอ้สัตว์ของกูยังทิ้งไว้เลยเผื่อวันหน้ามึงเปิดได้กล่องฟรีไหม
2แล้ว
3ไม่ใจเลยวะ
4แล้ว 5แล้ว 6 6บอกว่าหรือ8
8
ลืม เฮ้ย 7 7มาแล้ว7สุดท้ายแล้วครับสุดท้าย8ไปเลยไปเลย
เฮ้ย หาที่มาสบานกัน เอามา
เราจะเปิดคนละสีนะ มา
เออไปเตียนแรก เชื่อดิมึงดูอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไง
แค่ดูน
เอา4อัน
กูเชื่อว่าหัวเปลี่ยนทีม
เฮ้ย
เดี๋ยวลองดีเว้ย
เฮ้ยอะไรวะวันนี้ เฮ้ย
มึงใช้ทิกกูดี
ไม่รู้ว่าหมดละ4อัน อะไรวะเนี่ย 40,000 ป๋อจัดเลย
มันนี่ไหม ม้วนตามมันรอบหนึ่ง
ยาม้วนม้วน
แล้วกด
ยังไงยังไง
เชื่อกูดี200,000แน่นอน
200,000แน่นอน
ปาบ 40,000 ม้วน
40,000 ใครอยากเจ๊งก็ไปจัดมาได้นะครับ
กล่องสีเงินกล่องสีเงิน พ่อมึงเถอะ
ขอให้มันเจ๊งแค่สีเงินสีเดียวนะเว้ย สีอื่นอย่าเจ๊งนะเว้ย ถ้าสีทองเจ๊งนี่คือซุดอ่ะ
อุ้ย เทพเจ้าสายฟ้าใช่ปะ
เออ ทันได้หวานเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยมึง วัดคิวได้สัตว์
รวยเละเลย40,000นี่
มึง40,000อีกอันหนึ่งนี่ ไอ้สัตว์อันนั้นเลยฉันอย่างดีอย่างดี
เออไปเอาสีม่วงเปิดก่อนเลยป๋อ
อ๋อมา ไว้ใจกูได้เลย ดูวงในสามรอบสามรอบ
เออสามรอบ
สองสองแล้วสองแล้วสองแล้ว
หนึ่งละ สอง
เฮ้ย
มา
ไปบาร์สักทีหนึ่ง
เป็นบาร์ทีนึงด้วย
แค่แสน
แสน
แต่แสนสาหัส
จะรอดไหมเนี่ย
ช่วงนี้ไม่เงินมาเยอะเว้ย คุย
ตัวจำลองหลีมันเอามาทำไมวะ เล่นเองก็ได้นะครับเกม
เฮ้ย เชื่อกูรอบนี้ของดีมาแน่
ดีแน่ๆครับ
ดีไม่ห่างเหิน
<laughs> ดีที่หู
ดีหลายๆเท่า
โอ้ย ชิบหายอะไรวะ
เฮ้ย ไปบาร์สักสองครั้ง เอ๊ะยังดี
เขียนละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลากออกลากออก <laughs> เฮ้ยมันกี่อันนะ
มีหมด12 อัน
อ๋อไปอีกสองนี่หว่าลืม นึกว่ามี8อันเหมือนเมื่อกี้
ที่ขวาก่อนที่ขวาก่อนที่หนึ่ง หมุนคนละ
ไม่รู้อะ
ซ้ายโอเค วิ่ง แต่ไสยศาสตร์จะมีจริงหรือไม่ นี่ถึง2 อันแล้วนะกู ดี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  ดีดาว
ดาวยอเลย
เน้นเลยเน้นเลย
ดาวยอ
เออเอาแล้ว
นี่เน้นเน้นหนึ่ง
เออ ไม่
มาถึง
ชาร์จวะ
Guess this is goodbye.
This isn't goodbye at all.
โอ้ย
ไปแล้ว ครับ
We're gonna be together when we finally disappear.
แอตเตอร์ทีนึง
We're gonna be together forever.
ได้ทีนึง เลย แสน
You never told me your real name.
เฮ้ย
มึงเจ๋งเลยเซ่
โอ้โหรวยเละเลย
W
200,000ติด ถอยมอไซค์ได้หลายคันเลยเนี่ย500,000นะครับ
เออใช้ได้
เงินล้านมาแล้วเนี่ย
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด แสน
นี่คือกูจะผ่อนบ้านได้แล้วเนี่ยได้มีเงินแสนมาพักกระเดียวเลย
Double tap เฮ้ยหัวเลขหนึ่งหัวเลขหนึ่งเห็นไหม มันต้องมีอะไรสักอย่างกดดิกดดิ
เอ้ยมันต้องค้างเดี๋ยวต้องให้เมาส์หายก่อนเว้ย พอจังหวะปุ๊บปึ๊บนี่ขึ้นเลย ยังไงยังไง
ไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์
แสนไสยแสนว่ะ
เออ
คนละ 7เว้ย ทีนี้สลับดีกว่าคนละลูก
เออเอ้า
ที่ต้องการนะ นี่100 ล้าน
มึงฝันเลยไอ้สัตว์
ท็อป 10จัดเหมือนคลิปที่แล้วไง
กูเชื่อเลยนะ EXP
เฮ้ยตัวจำลองหลีครั้งที่แล้วได้3อันติดอะแฮตทริกอะ จำลองไป60 ครั้ง
มาแล้วกูบอกแล้ว200,000เอาไสยศาสตร์ของมึงหัวเลขหนึ่งเหมือนเดิม
185
หัวดอเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงหายเออนี่
มาครับท็อป 10
Mm-mm. This isn't goodbye at all.
ผีเว ล 5
We're gonna be together when we finally disappear.
ไม่หัวดอจริง
We're gonna be together
อันนี้มาวงไอ้วงกลม ตัวละ A นะครับ
Never told me your real name.
ตัว A ไว้จะเรียกที่มันจะบอกตัว A อ้าวชิบหายเมาส์หาย
แต่เมาส์มึงหายนานแล้ว
<laughs> มา โอ้โห 250,000
เย้
ดาวบ้านได้เลย
ที่ขวาตี ซ้ายทีนึงขวาทีนึง ปล่อยปล่อยกลมๆโอเค ว่าของดีแน่นอน ของดีแน่นอน
top 200ครับ
ไอ้สัตว์
top 200
โอ้
เอามุมนี้เลยเอาไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs>
เฮ้ยเอามึงมาที่มุมนี้
สำราญกันบานเบิกเลยครับ
สัตว์กูว่านะเจ๊งแน่ๆอันนี้
โอ้เอาแบบ top หน่อยนี่ top ตรงนี้ บนสุดเลย
Never told me your real name.
สุดเขตเส้นชายแดน ป้าบ
ไอ้สัตว์ เหมือนเดิมหัวดอ อืมไปหัวดอ
โอ้ 200,000รวยแล้วเนี่ยรวยเนี่ย
โอ้ ท้อแล้วท้อแล้ว
กดไป วันนี้มี stream สดของพี่แว่นกับของ BBM นี่หว่า อุ้ย1,200,000มาแล้วมาแล้ว
มาสองมาเว้ย
ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ
เฮ้ยมันเรียงมาแล้วกูว่านะช็อตนี้ มันเรียงมาแล้ว ต้องอีกอันหนึ่งเว้ย
ใน100 ล้านใช่ป่ะ
250,000
ลงไว้มันลงมาใหม่ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนี้กดเลย มันมีกี่อันวะ
14
4นี่อันที่11
ขวาขวาขวาซ้าย enter enter
โอ้โห
ข้อเหอะ
เฮ้ยมันไม่มาเลยนะเว้ยนี่มันเพิ่งมาแรกนะเว้ย
เออ
ของกล่องทอง ดีสุดก็ top 200ว่ะเอ้ย top 100ว่ะ
ไอ้สัตว์รู้สึกยังไม่ได้ top 100เลยไม่ใช่เหรอ
top อ๋อ top 200ดีสุดเออ
มา บนบนล่างล่างบนบนซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เปิด
สูตร GTA เหรอ
บนบนล่างล่าง
200ครับหมดไปแล้วครับกล่องทุกกล่อง
รู้สึกดวงเหี้ยมาก
นี่นะครับเงินที่ได้มา
อ้าว
เอา300ว่ะเอ้ยครบคู่พอดีเลยว่ะ
ดูสูตรมึงอะ เมื่อกี้กูไม่สลับแล้วเนี่ย
สักหน่อยสักหน่อย
Mm-mm. This isn't goodbye at all.
เอา สักหลักล้านนิดนึงก็ได้
We're gonna be together when we finally disappear.
ยังดี
เอาให้ พอไม่ให้เหงื่อ
We're gonna be together forever.
ตกอ่ะ นี่ตอนนี้เริ่มซิบๆแล้ว นะครับ
Never told me your real name.
เอามา
เอาครบแล้วเหรอ
ครบแล้วครบแล้ว
เอ้ยเลื่อนลงมาล่างสุดเลย
มึงดูว่าต่ำสุดเท่าไหร่นะ35,000นะ ได้35,000นะเว้ย เกินคำว่าควย
นะครับ W เฮ้ยติ๊กถูกด้วยว่ะ เราต้องเอาตรงนี้
ว่าหัวดาวนี่มันทำเหี้ยไม่ได้นะ
ไม่ต้องเอาล่างดาวเว้ย
แต่ถ้าติดดาวอ่ะ
เปลี่ยนสีรถเอ้าวีเชียก็วีเชียครับ
โอ้แม่งไอ้นี่เหี้ยนี่อันดับ3เลยนะเว้ยจาก 30,000นะ
แค่873เองเหรอวะที่วีเชีย
โอ้ยจอห์นนี่วอลเกอร์
เพื่อนกัน เพื่อนพอวอลเกอร์ว่ะ
Never told me your real name.
ขอเริ่ม ก่อนเลย จะลบไม่ลบจะอะไรไม่ลบ
กูอ่ะเชื่อว่าไอ้เหี้ยเนี่ยตีล่างสุดเลย ลากลากลาก ลงมาลงมา
อยู่แบบนี้เนี่ย
ลากลากเลย
ไม่ตรงเลย
เออ
โหนานี่เลย
I'm sorry.
หัวควาย รอบสอง
รอบสอง
ติดก็ติดไม่ดีกว่า
รอบเล็กอีก
เอ้าอันดับที่
We're gonna
ส 5ครับ ภูเมลมา
Finally disappear.
อ้าวเฮ้ย
We're gonna be together forever.
ลาก เราเลขหนึ่ง
You never told me
ว่าอันดับหนึ่งมาเว้ยอันดับหนึ่งปอย
คาโก้ครับ
ตัวเหี้ย
ว่าไม่คุ้มว่ะ ตอนนี้ไม่คุ้มว่ะ
เดี๋ยวนี้
เอาหัวควายคาราบายอีกรอบเอาเพื่อชีวิต
ดูไอ้สัตว์หัวควายหรือหัวควาย
โอ้โหเดี๋ยวนี้เวลแบกมหาเทพครับมหาเทพ
หัวควาย เฮ้ยเนี่ยฮุมเมลมาตัวหนึ่ง
ไอ้ฮุมเมลมาตัวหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้
เจ๋ง
เจ๊งนะครับ12 ล้านเอาขาย ไม่บวกอ่ะ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับเอ้ยแคสเหลือว่ะ145 บาท
เอ้ยมึงดู MP Shop MP Shop มันมี
ไม่มีช็อปไม่ค่อยคุ้มว่ะ
นั่นน่ะมันมีเซ็ตเมื่อกี้ที่มึงซื้ออยู่อะ
06
Never told me your real name.
08 06 08เหมือนว่าไม่ค่อยมีดาราดังนะ
ส่วนมากดาราเขาไปแสดงหนังกันไง เจมส์จีงี้
5,000เฮ้ยยังไงดีวะ โหไม่พอซื้อกล่องเอ้ยไม่พอซื้อกระเป๋าทองว่ะ
ขอทองจะคุ้มว่า
นี่อ่ะ
ลอตเตอรี่ไหม
5,000เหรอ
อันนึง
เอ้ามือลั่น <laughs> มือลั่นว่ะ มือลั่นว่ะ
เดี๋ยวมึงคล
ขิอ
กอันที่มึงอยากได้ก่อน
ไอ้นี่นี่นี่อันนี้นี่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  top หนึ่งเลยอันแรกเลย
แล้วเปิดหัวดอเปิดหัวดอเปิดหัวดอ
บวก 5ด้วยนะ อันนี้นะเว้ย มานะเว้ย มานะเว้ย
แล้วมึงมานี่
มานะเว้ย
เฮ
ที่ถ้ามานี่ยอมแพ้ ranking 5 ตาติดเลยนะเว้ย มาดิ มาดิ come on อุ้ย top 100ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังไงวะ
เอาไงเอาไง
top 100เลยนะเว้ย
ท็อปร้อย เหมือนว่าแสนขึ้นทุกตัว
มันก็แล้วแต่ดวงว่ะได้อะไรมาทุยดี้ โอเคมาทำไม มาทุยดี้มาทำไม โอเคครับ เหลืออยู่
8,000
เฮ้ยจัดดีเปล่าวะ
มี11ไหม มันซื้อได้3 อันเลยถึงไหมไม่ถึง
ไม่ถึงว่ะ
ซื้อได้ 2
This isn't goodbye at all. We're gonna be together when we finally disappear. We're gonna be together forever. You never told me your real name.
เอาไง
นี่หรอ
เฮ้ยมึงใจเย็นดิ
มันมือลั่นครับ เอ้า
เอ้ามา
มาดิ ท็อป300อะไร อะไรเนี่ยวันนี้มันซวยไงวะ โอ้
โอ้โห นาวาดมาโอ้ย
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ